สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ หลังจากคลิปที่แล้วเราไปช้อปปิ้งที่ Costco กันมานะคะ คลิปนี้เราก็จะกลับมาเปิดถุงจ่ายตลาด แล้วก็จัดเก็บของที่เราซื้อมากันค่ะ จากนั้นก็มาดูกันนะคะว่าของที่เราซื้อมาจาก Costco เนี่ยเอามาทำอะไรกินกันบ้างค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ มาเปิดถุงจ่ายตลาดกัน สอง item แรกนะคะ item ประจำของเราก็คือไก่ย่างแล้วก็พิซซ่านะคะ คือกลับมาตั้งแต่ห้าโมงนี้ยังไม่ได้เปิดถุงเลยอะ โอเค เริ่มเลยนะ Baby Leaf นะคะ อะไรนะ Spinach ค่ะ Baby Spinach นะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมสดดอกใหญ่มาก องุ่นค่ะ องุ่นไร้เมล็ด หน่อไม้ฝรั่งนะคะ คาเลปังค่ะ ขนมปังแกงกะหรี่ นูเทลล่าหนึ่งกิโล ท็อปปิ้งกิวด้งนะคะ มีหกแพ็คนะคะในนี้ แต่เดี๋ยวนี้พี่มิโซกินทีละสองแพ็คนะ ใส่อุด้งราดหน้าอุด้งหรือว่าราดหน้าข้าวก็คือใช้ทีละสองแพ็ค มะม่วงแช่แข็งนะคะ ซื้อมาให้มิลิน อันนี้ก็อุด้งแช่แข็งค่ะ มีทั้งหมดสิบ สิบแพ็คนะคะในนี้ อุด้งแช่แข็ง นี่นะคะ ก็เป็นแบบนี้ เป็นอันอัน มีแพ็คละห้า มีสองแพ็คแบบนี้นะคะ ห้าถุงสองแพ็ค ไข่ค่ะ ไข่ยี่สิบฟองนะคะ แพ็คละสิบฟองสองแพ็ค แล้วก็เนื้อวัวค่ะ สำหรับทำสเต็กนะคะ แต่ว่าเป็นแบบบางนิดนึง ให้ป๊าป๊ากับพี่มิโซะ แล้วก็มีพิซซ่ากับไก่ย่างนะคะ นี่นะคะ ของที่ซื้อมาวันนี้นะคะ อ้อ แล้วก็มีไก่ย่างอีกตัวหนึ่งค่ะ ไก่ย่างมามาแร่แล้วเรียบร้อย เมื่อกี้เอาไปผัดกับสปาเกตตี้ให้พี่มิโซะแล้วนะคะ แล้วก็มีทิชชู่ ทิชชู่ม้วน ทิชชู่กล่อง แล้วก็ wet tissue เช็ดพื้นนะคะ ทั้งหมดหมื่น หมื่นกับแปดพันกว่าเยนนะคะ จ่ายไปน้อยกว่าที่คิดนะ เพราะปกติไป Costco จะเจ็บหนักกว่านี้ วันนี้เหมือนไม่ค่อยได้หยิบอะไรเท่าไหร่ เมื่อกี้นี้กลับมาจาก Costco ยังไม่ทันได้เปิดถุงเปิดถุงอะไรเลยนะคะ มามาก็รีบแกะไก่ย่างออกมาผัดสปาเกตตี้ง่ายๆให้พี่มิโซะก่อนเลยค่ะ เพราะว่าพี่มิโซะจะต้องรีบออกไปซ้อมบาสตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ใส่กระเทียมลงไปทอดกับน้ำมันให้พอหอมๆนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้เป็นกะหล่ำปลีกับเห็ดไมตาเกะค่ะ จะปรุงรสเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ปรุงรสแบบง่ายมากเลยนะคะ ด้วยการใส่เมนซยุลงไปค่ะ เมนซยุอย่างเดียวเลยวันนี้ แล้วก็เติมผงปลาป่นลงไปค่ะ เพื่อความหอมและความเข้มข้นนะ ไก่ย่างที่เราซื้อมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สปาเกตตี้จานที่หนึ่ง โรยพริกไทยดำปิดท้ายนิดนึงเป็นอันเสร็จค่ะ กินเสร็จเราก็พาออกไปส่งซ้อมบาสที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ โรงเรียนมืดตื้อเลย ส่งพี่เสร็จก็เลยมารับน้องนะคะ เรียนพิเศษเสร็จพอดี
คันโดさ
お疲れ様
ถึงเมื่อกี้นะ
อือฮึ
漢字นะเหลืออีกเก้าอันอยู่ดีนะ
อือฮึ
เหลืออีกหกอันแล้ว
เหรอ
後半でもうすっごい頑張った。ちょっと見てほしい、マジで。
เหรอคะทำสามอันเลยเหรอคะ
違う、もっとやった。
すごいねอืมจะทำให้จบเลยเหรอวันเนี้ย
いや、今日はやる。
อ่าฮะ
まずここ今日学校であるじゃん。
อ่าฮะ
で、ここあるじゃん。で、こうやるじゃん。
อือหือ
で、ここやるじゃん。ほら、ここもやってるよ。
อืม
で、ここもやるじゃん。
อืมแล้ววันนี้ไม่เรียนเหรอทำนั่งทำอันนี้เฉยๆเหรอ
で、違う。
อืม
前半よんじゅうごふんで教科書やって、
อืม
残りこれ全部やった。
โอ้โอเคค่ะ
もうずっと、うーって言ってた。
โอเควันนี้โอวาริ
うんうん
今日終わり
うん。明日先生に見せて、残りやる。
อืมโอเค頑張ったねはいお疲れ様
多分明日帰ってきたらまたやる。
โอเคค่ะอืมขยันเป็นพิเศษมีวาระซ่อนเร้นหรือเปล่า
え？
อืม
何？
มีอะไรมีอะไรพิเศษทำไมขยันเป็นพิเศษ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอโอเคให้ให้頑張った
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าไม่เสร็จสังกากิก็เซนเซจะพูดอะไรอะไรเยอะเยอะเยอะและก็เลยทุกคนทำอยู่เนี่ย
เหรอคะ
ทุกคนสู้อยู่
สู้ๆเหรอคะโอเคให้อืมกลับบ้านนะคะ
มาม่ามาม่าบอกว่ามิลินขยันที่พิเศษแต่ว่ามิลินขยันจากบ้านเลยนะกลับมาและทำนะ
อื
กลับมาและเอาออกและทำตลอด
ม เนาะวันนี้ขยันเนาะ
ขยันใช่ไหม
กลับมาก็ผัดสปาเกตตี้กันต่อนะคะ จานนี้ผัดให้ป๊าป๊านะคะ เหมือนเดิมนะ ทอดกระเทียมก่อนค่ะ ของป๊าป๊าผักจะใส่เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ มาม่าเอาไปลวกนิดนึงก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องผัดนาน แล้วก็เห็ดไมตาเกะนะคะ ปรุงรสเหมือนกันนะคะ ใช้เมนซึยุค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีสปาเกตตี้สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนที่เมืองไทยเนอะ มีสปาเกตตี้พวกแบบผัดพริกเบคอน สปาเกตตี้ผัดขี้เมาอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วนี่ค่ะ baby spinach ที่เราซื้อมานะ กล่องใหญ่มาก ใส่ลงไปด้วยค่ะ ผงปลาป่นนะคะ เพิ่มความนัว ไก่ย่างจาก Costco ค่ะ ใส่ลงไป โรยพริกไทยดำแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ Baby spinach เยอะมาก จะกินทันไหมเนี่ย จะเหลืองก่อน ต้องเอาไปปั่นนะ มันจะได้หมดเร็วๆ เยอะจริงอะไรจริง ฟูมากข้างใน เอาทิชชู่ทำครัวใส่น้ำโปะเอาไว้นะคะ พอจะยืดเวลาได้บ้าง คาเลปังนะคะ ขนมปังไส้แกงกะหรี่ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ มีกี่ก้อนเนี้ย สิบสองก้อนนะคะ เก็บสองก้อน ห่อละสองก้อนละกัน แล้วเวลาจะกินอุ่นกินก็ใส่ air fryer นะคะ สองก้อน ก็มีพี่มิโซะกินคนเดียวแหละเนี่ย บ้านนี้กินอะไรไม่เหมือนกันสักอย่าง ชอบกินคนละอย่าง สี่คนก็กินกันสี่อย่าง สี่แบบ เดี๋ยวสองก้อนนี้เก็บไว้ให้พี่มิโซะกินตอนกลับมาจากซ้อมบาสนะคะ ตอนประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงมามาต้องไปรับละ คิดว่าจะใส่ถุงซิปล็อกเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สรุปถุงซิปล็อกไซส์ใหญ่หมดค่ะ <laughs> ก็เลยเอาใส่กล่องนี้ไว้ก่อน ใส่กล่องนี้ก็เหมือนมีค่าเท่ากับใส่กล่องเมื่อกี้ไหม เบียดเบียดกันไปก่อน จากนั้นก็พิซซ่าค่ะ เก็บพิซซ่าเหมือนเดิม แต่พิซซ่าเราก็เก็บด้วยกันบ่อยแล้วเนาะ ก็ทำไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ บางชิ้นก็เล็กนะเนี่ย ครั้งนี้ตัดไม่เท่ากันเลย ตัดแบ่งพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ ได้สิบสองชิ้นนะ แล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ในช่องฟรีซนะคะ เวลาจะกินก็เอาออกมาใส่ air fryer นะคะ หม้อ หม้อทอดนะ อันนี้มันเป็นหน้าชีสเฉยๆก็จริงนะ แต่ว่าเวลากินเราก็ใส่ท็อปปิ้งอะไรลงไปเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่ไส้กรอกก็ได้ ซาลามี่ก็ได้ หรือว่าไก่ย่างที่เราเหลืออยู่อ่ะ ก็เอามา ใส่เป็นท็อปปิ้งได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็เนื้อสเต็กนะคะ เดี๋ยวจะเก็บแยกทีละชิ้นนะคะ
เหลืออีกสามอันอะ
หนูจะทำเหรอ
เฮ้ยมามาอันนี้จะเสร็จแล้วอ่ะอันนี้จะเสร็จแล้วและอันนี้เขียนที่โดริโลก็พรุ่งนี้ถ้าเช้าทำก็ได้และสี่สิบสี่ก็คือง่ายมาก
พรุ่งนี้เช้าเลย นี่สึกตกลงว่ามัน deadline เมื่อไหร่
อืม
นั่นอิซึมาเดะ
わかんない
อ้าว
ถึงจะจบ
หรอ แล้วทำไมรีบทำจัง
だってมีเด็กกัวお楽しみ会
หรอหนูอยากทำอีกเหรอหมายถึง
うん、もう終わるもん。
อ๋อ
え、เจ็บいい
いいよมันเยอะไปไหม สองคนไม่เอาเนาะนี่นะคะ เนื้อสเต็กได้เก้าชิ้นนะคะ เก้าชิ้น อันนี้แพ็คสามไว้ทำพรุ่งนี้ แพ็ครวมกันไปเลย ส่วนอันนี้เดี๋ยว freeze ไว้ค่ะ ส่วนองุ่นก็ล้างแช่เบกกิ้งโซดาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดึงออกจากขั้วไปเลย เอาใส่กล่องที่รองกระดาษทิชชู่ kitchen paper ไว้นะคะ น้ำมันจะได้ไม่แฉะ แต่เนี่ยแหละแป๊บเดียวหมดถ้าทำไว้อย่างนี้
ทั้งหมดเสร็จแล้ว
มี hidden agenda แน่นอนอ่ะ
ฮะ何十二個วันนี้ทำตรงนี้ทั้งหมดเลย
อืม
อ่ะที่สอง個
ก็คือท่าทาง deadline จะพรุ่งเนี้ย ใช่ป่ะ
หืม
明日まで。
違うね。
สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะคะ ออกมารอรับพี่มิโซะที่โรงเรียนค่ะ เด็กบางคนบ้านอยู่ใกล้ๆกันก็นัดกันขี่จักรยานไปกลับด้วยกันนะคะ แม่ไม่ต้องมารอรับ เช้านี้ตื่นมากำจัด baby spinach กันต่อนะคะ มาม่าจะปั่นใส่กับกล้วยหอมนะคะ วันนี้มีกล้วยหอมแช่แข็งเหลืออยู่หนึ่งลูกพอดี แล้วก็อะโวคาโดค่ะ เติมผงแอลมอนด์ลงไปนิดนึงนะคะ คิดเอาเองว่ามันน่าจะนัวๆขึ้น คนติดหวานอย่างเราก็ต้องหยอดน้ำผึ้งลงไปสักนิดนึงค่ะ ได้แล้วอาหารเช้าวันนี้นะคะ Baby Spinach Smoothie แล้วก็สลัดไก่ย่างค่ะ เรายังคงกินไก่ย่าง Costco กันอยู่นะ ต่อเนื่อง มาต่อที่เนื้อสเต็กที่เราซื้อมานะคะ ทอดกระเทียมก่อนให้น้ำมันมีความหอมหอมกระเทียมนะคะ พอกระเทียมขึ้น พ่อลูกเขาชอบกินแบบราดโชยุง่ายๆแบบนี้นะคะ อันนี้เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมสดที่ซื้อมาจาก Costco เมื่อวันก่อนนะคะ ดอกใหญ่มากถุงนี้ ให้ดู ดู ใหญ่เท่ามือค่ะ ดอกหนึ่งใหญ่เท่ามือ แล้วถุงนี้คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะเอามายัดไส้หมูสับนะคะ ใส่หมูสับตรงนี้แล้วก็เอาไปย่างซอสนะคะ ส่วนโคนมันนี่จะตัด ตัดแล้วก็เอามาสับสับสับผสมกับหมูสับนะคะ
ตัดเอาแบบนี้
ต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ สับผสมลงไปนิดนึง หมูสับ น้ำมันหอยหน่อยหนึ่ง ผงซุปไก่หน่อยนึง แป้งมันค่ะ น้ำมันงา มีไข่ขาว ไข่ขาวเหลือจากทำสังขยาเมื่อวันก่อนค่ะ ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลย เอามาหมักหมูเลยแล้วกัน ใหญ่มากจะยัดได้สักกี่อันเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ต้องปั้นให้มิลินค่ะ มิลินเขาไม่ชอบเห็ด ก็เลยจะปั้นเป็นก้อนให้เขา เหลือจ้า หมูหมด ใส่ซอสเทริยากินะคะ แล้วก็โชยุนิดนึง เนย มาม่าก็ว่าทำไมวันนี้เห็ดมันหน้าตาดูโล้นๆผิดปกตินะคะ ลืมบั้งเห็ดนี่เองค่ะ มาบั้งตามหลังแล้วกันเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมจนจบแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจหม่าม้าตลอดเลยนะคะ หม่าม้าอาจจะได้ตอบกลับบ้างไม่ได้ตอบกลับบ้างนะคะ แต่ก็จะพยายามตอบให้ได้เยอะที่สุดนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ